No words can express the sense of loss we feel
ว้า ว มาถึงก็เดือด เลยนะคะเพื่อนๆ
as a result of this terrible
เอาล่ะ แล้ววันนี้นะคะก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่เราจะมาเล่นต่อนะคะ เพราะว่าเนื้อเรื่องของลาน่านะคะ ยังไม่จบแค่นี้นะคะทุกคน แล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันพุธนะคะ วันพุธเนี่ยจะเป็นวันที่ซูมินะคะมาโรงเรียนเรานะคะ อ๋อ เธออยู่ตรงนี้นี่เองซูมิ ถ้าเพื่อนๆจำไม่ผิดนะคะซูมิเนี่ยจะมาโรงเรียนเราเนี่ยวันพุธนะคะ และนางก็มาแล้วค่ะทุกคน แล้ววันนี้นะคะก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ลาน่าเนี่ยจะมาฆ่าใครก็ต้องมารอดูกันนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าเดือดปุดๆแน่นอนนะคะ ว่าแต่ซูมิเธอกำลังจะไปไหนจ๊ะเพื่อน เหมือนเขากำลังจะเดินไปที่หน้าโรงเรียนเลยหรือเปล่า แต่ปอขอลองเร่งเวลาดูแล้วกันนะคะ ว่านางจะไปไหน นั่นไง นางออกไปข้างนอกจริงๆด้วยนะคะ อ๋อ ปอจำได้แล้ว ก็ตอนเช้าเนี่ยจะมีฉากที่เราเนี่ยแอบฟังพวกเขาเนี่ยคุยกันอยู่ที่หน้าโรงเรียนนะคะ งั้นก็ได้เลย เดี๋ยวปอจะมายืนรอตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ นั่นไง พวกนางมากันแล้วทุกคน ก็คือว่าซูมินะคะ มาเข้าสมาชิกเพิ่มค่ะ แต่ว่าซูมิเนี่ยคาดหวังว่าแก๊งของพวกนางเนี่ยจะใหญ่กว่านี้นะคะ แต่ว่าพอมาถึงนะคะ สมาชิกของในแก๊งบูลลี่เนี่ยเหลือแค่2คนเองนะคะ ซูมิเนี่ยก็เลยเอ้ยแอบผิดหวังอะนึกว่าแก๊งของเธอเนี่ยจะใหญ่กว่านี้นะคะ ก็อย่างว่าเลยค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยกำจัดในแก๊งของนางนะคะ ไปถึง3คนแล้วนะคะทุกคน โอ้โห ลาน่าของเรานะคะ โคตรโหดเลยนะคะ มาโรงเรียนแค่ 2-3 วันนะคะ ก็ฆ่าไปแล้วถึง3คนนะคะ และก็ตอนนี้นะคะ ยังไม่มีใครเนี่ยสาวถึงลาน่าได้เลยนะคะ ว่าลาน่านี่แหละเป็นคนฆ่าเพื่อนนะคะ ไปค่ะ อันนี้ก็ให้เรานะคะ เดินมาหามินามิเหมือนเดิมเลยนะคะ ทุกคน อ้าวมินามิทำไมมาอยู่คนเดียวล่ะ แล้วเซจิไปไหนหรออ๋อ เซจิน่าจะหลับยังไม่ตื่นน่ะ อันนี้เขากำลังพูดถึงเรื่องอะไรบางอย่างค่ะ เหมือนจะเป็นเกี่ยวกับข่าวลือนะคะ ทุกคน มินามิบอกว่าลาน่าเธอได้ยินข่าวลือบ้างไหมที่มีนักเรียนหายไป 2-3 คนนะคะ และตอนนี้เนี่ยทางตำรวจก็ได้ทำการตามหานักเรียนที่หายไปอยู่นะคะ ทุกคน ตอนนี้คือข่าวลือเนี่ยมาถึงมินามิแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามินามิเนี่ยจะพูดถึงฆาตกร ในโรงเรียนนะคะลาน่าเนี่ยก็เลยตกใจค่ะลาน่าเธออย่าร้อนตัวสิเพื่อน ไม่เก็บทรงเลยนะคะแต่ว่าลาน่าเนี่ยบอกว่าเธอฉันกลัวเรื่องนี้จังเลยเนี่ยเราเปลี่ยนเรื่องคุยได้ไหมนะคะก็คือเมื่อกี้นี้นะคะลาน่าเนี่ยพยายามเลี่ยงที่จะคุยเรื่องฆาตกรข่าวลือในโรงเรียนนะคะทุกคนและตอนนี้คือลาน่าเนี่ยกำลังทำท่าหวาดระแวงอะไรอยู่จ๊ะก็เธอนั่นแหละเป็นฆาตกรลาน่าแหม แสดงเนียนเชียวนะเธอตอนนี้นะคะคนที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยก็คงต้องเป็นลาน่าแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆเข้าเรียนก่อนแล้วกันนะคะไปครับแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะขึ้นไปที่ห้องน้ำชั้น3นะคะเพราะว่าเดี๋ยวพวกนางเนี่ยจะไปนินทาถึงเรากันนะคะก็จะมาแอบฟังกันเหมือนเดิมเลยนี่เลยค่ะตรงนี้เลยนะคะมาทำการเร่งเวลาเลยแล้วกันนะคะเพื่อความรวดเร็วเนาะเพราะว่าไอ้ฉากพวกนี้เนี่ยเราก็คือผ่านมาหมดแล้วนะคะทุกคนนี่มากันแล้วเหรอปึ๊บ แอบฟังกันเหมือนเดิมเลยนะคะตอนนี้นะคะมูซิเมะเนี่ยเขาก็ไปสืบเรื่องราวของลาน่านะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยลาน่าเนี่ยเป็นคนยังไงนะคะเขาบอกว่าเราเนี่ยถูกบูลลี่จากโรงเรียนเก่านะคะแล้วก็เป็นคนที่ไม่มีเพื่อนด้วยค่ะก็เลยย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะทุกคนหูยมูซิเมะเนี่ยนะลงทุนนะคะถึงกับขั้นไปสืบเรื่องราวของเราเลยนะคะเนี่ยแปลว่านางเนี่ยก็คือไม่ชอบเราเลยนะคะและก็ทั้งสองคนนะคะกำลังนัดเจอกันหลังเลิกเรียนอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อหาทางแกล้งเรานะคะและก็เหมือนเราจะต้องขึ้นไปหามินามิมั้งถ้าปอจำไม่ผิดนะคะทุกคนมาแล้ว เกิดอะไรขึ้นหรอมินามิ อ้อมาแล้วเหรอลาน่าฉันกังวลเรื่องพรุ่งนี้จังเลยน่ะมันคงจะบ้ามากเลยนะพรุ่งนี้เนี่ยและฉันก็กลัวเหลือเกินไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าฉันจะช่วยเธอเองก็คือว่าพรุ่งนี้นะคะจะเป็นวันพฤหัสแล้วนะคะก็คือจะมีผู้ชายบุคคลปริศนานะคะมาหามินามิถึงที่โรงเรียนเลยนะคะซึ่งรอบนี้เนี่ยเราจะไม่บุกไปที่บ้านเขาแล้วนะคะแต่ว่าเราเนี่ยจะให้เขานะคะมาหามินามิที่โรงเรียนค่ะเพราะว่าฉากเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะคะลาน่าเนี่ยจะมาฆ่าไอ้ผู้ชายคนนั้นนะคะที่โรงเรียนแห่งนี้ค่ะทุกคน แต่ว่าคงเป็นคลิปหน้านะคะเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะต้องมากำจัดซูมิก่อนนะคะทุกคนไปค่ะไปเข้าเรียนต่อเลยนะคะเพราะว่าหลังเลิกเรียนเนี่ยเรามีภารกิจสำคัญมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เมื่อไหร่จะถึงคิวของมูซึเมะก็ไม่รู้นะคะทุกคนมูซึเมะเนี่ยเป็นบุคคลคนเดียวที่แสบที่สุดแล้วแหละค่ะเนาะไปค่ะอันนี้เดี๋ยวปอก็จะวิ่งไปที่ข้างล่างเลยนะคะแล้วก็ไปที่หอประชุมนะคะอันนี้คืออะไรอ่ะต้องเร่งเวลาไหมเนี่ยไม่เห็นจะมีใครเดินมาเลยอ๋อนั่นไงตอนนี้คือพวกนางเนี่ยกำลังรอซูมิเดินมาอยู่นะคะพวกแกกำลังจะคุยเรื่องแผนที่จะมาแกล้งฉันอย่างนั้นหรอแต่ขอโทษนะพอดีว่าฉันเนี่ยขี้เผือกนะคะชอบแอบฟังชาวบ้านคุยกันนะคะก็เลยรู้หมดเลยว่าเขาอ่ะจะทำอะไรเรานะคะขอโทษนะที่มาช้าน่ะพอดีฉันเพิ่งทำความสะอาดเสร็จน่ะอ๋อเธอมาได้ทันเวลาพอดีเลยถ้าเพื่อนๆนะคะจำได้เนี่ยก็คือว่าพวกนางนะคะกำลังคุยถึงเรื่องแผนที่จะมาแกล้งเราค่ะแต่ว่าลาน่าเนี่ยก็คือมาแอบฟังใช่ไหมคะก็เลยแกล้งพวกนางกลับค่ะแต่ว่าในการแกล้งกลับครั้งนี้นะคะทุกคนถึงกับชีวิตเลยนะคะเอาล่ะตอนนี้คือพวกนางเนี่ยกำลังแยกย้ายกันแล้วนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าตัวเราเนี่ยกำลังพูดอยู่คนเดียวค่ะ <laughs> พวกแกคิดจะแกล้งฉันเหรอ <laughs> มูซึเมะเธอนี่มันร้ายจริงๆเลยนะตอนนี้นะคะเราต้องไปที่ชมรมดอกไม้ค่ะเพื่อที่จะเอาถังน้ำมันนะคะถ้าเป็นรอบที่แล้วเนี่ยเราจะใช้แค่ น้ำเปล่าใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้นะคะเราใช้ถึงน้ำมันเลยค่ะทุกคนทำไมเธอถึงได้ โหดอย่างนี้เนี่ยราน่า เราได้มาแล้ว เห็นไหม ฉันได้น้ำมันมาแล้วจ้ะเพื่อนแล้วก็เทไปเลยค่ะ แล้วเราก็เอาถังน้ำมันนะคะไปไว้ที่ตรงประตูได้เลยค่ะทุกคนแล้วก็เราเนี่ยจะต้องไปเอาไฟด้วยนะคะมันจะมีไฟนะคะอยู่ในห้องชมรมไสยศาสตร์ค่ะทุกคนคือแบบว่าเราทำอะไรช้ามากเลยอะเราวางถังน้ำมันไว้แล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องไปเอาไฟค่ะตอนนี้ลาน่าบอกว่าฉันต้องเข้ามาเอาไฟด้วย ได้เลยเพื่อน นี่ ไฟค่ะ ฉันได้ไฟมาแล้วมาดูกันสิว่ารอบนี้นะคะมันจะแบบว่าน่ากลัวแค่ไหนนะคะทุกคนแล้วเราก็เอาไฟนะคะมาวางไว้แถวๆนี้เลยค่ะนี่ประมาณนี้เลยนะคะทีนี้ก็น่าจะแค่รอเวลาอย่างเดียวหรือเปล่าปอไม่แน่ใจนะคะว่าปอทำถูกหรือเปล่านะคะทุกคนปอไม่เห็นใครเดินมาเลย นั่นไงซูมิโอ้โห
What is this? It smells like gasoline?
นี่มันอะไรเนี่ยน้ำมันเหรอใครทำแบบนี้เนี่ยมูซูเมะเธอแกล้งฉันเหรอ อ้าวมูซูเมะขำเฉยเลยนะคะเพื่อนๆโหซูมิวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่เธอจะได้อยู่โรงเรียนนี้ลาก่อนนะเพื่อนฉันไม่รู้เรื่องเลยนะยะซูมิฉันไม่ได้ทำน่ะโอ้ my god
I can't go to class like this.
ว้าย
I need to change my
เอ้า เดี๋ยวเมื่อกี้คือปอวางไฟไม่ถูกตำแหน่งค่ะทุกคน มาค่ะเอาใหม่ค่ะเมื่อกี้นี้นะคะปอก็วางตำแหน่งไฟนะคะไม่ตรงนะคะซึ่งปอคิดว่ารอบนี้เนี่ยมันน่าจะตรงแล้วนะ เรากำลังจะมาย่างซูมินะคะเป็นไก่ย่างเลยนะคะลาน่าเธอเนี่ยนะมันช่างโหดร้ายจริงๆเลยนะทีนี้นะคะเราก็แค่รอเวลาให้ซูมินะคะเดินมาถึงเร็วๆอย่างเดียวนะคะเมื่อไหร่ซูมิจะมาเนี่ยนานเหลือเกินเดี๋ยวปอขอลองเร่งเวลาดูแล้วกันนะคะว่าแบบว่านางจะมาเมื่อไหร่ อ่ะเร่งเวลาสิ
What
ว้าย
is this?
เอ้า
It smells like...
แล้วซูมิไปไหนอ่ะ
I can't go to class like this. I need to change my clothes.
ผิดแผน
It's a much better place now.
มาดูว่ารอบนี้นะคะปอจะทำพลาดหรือเปล่านะคะทีนี้เนี่ยปอก็ยังไม่ค่อยมั่นใจว่าไอ้ไฟเนี่ยมันตรงกับตำแหน่งที่เขาจะวิ่งมาหรือเปล่านะคะทุกคนคือแบบว่าเฮ้ยตื่นเต้นอะตอนนี้คือเราก็แค่รอให้ซูมิมาอย่างเดียวนะคะคือเกมมันจะมาบั๊กไม่ได้นะฮะ เหมือนเกมมันจะบั๊กเลยอ่ะทุกคนซูมิไม่เห็นเดินมาแล้วแบบว่าโดนน้ำมันราดใส่หัวเลยคืออะไรคือเกมเป็นอะไรเกมค้างหรอซูมิกำลังล่องหนหรอ เมื่อกี้นี้นะคะคือเราก็ทำตามหมดแล้วนะแต่ว่าซูมิเนี่ยไม่ยอมวิ่งมาค่ะแต่ว่ากลายเป็นตัวล่องหนอยู่ตรงไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะแล้วก็เมื่อกี้นี้เนี่ยมูซูเมะเนี่ยกลายเป็นคนที่โดนน้ำมันราดใส่หัวแทนนะคะเราจะต้องไปฟังใหม่เล่นใหม่หมดเลยแล้วปอเล่นมาแล้ว 3-4 รอบคือเกมบั๊กตลอดเวลาเลยนะคะเอางี้แล้วกันเดี๋ยวปอจะมาสรุปให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะคะก็คือว่า ซูมิเนี่ยโดนเรานะคะเอาน้ำมันเนี่ยราดใส่ตัวนะคะและพอนางเนี่ยโดนน้ำมันราดใส่ตัวใช่ไหมคะซูมิเนี่ยก็เลยที่จะวิ่งไปที่ห้องน้ำค่ะแต่ว่านางเนี่ยโดนเรานะคะเอาไฟเนี่ยลนใส่ค่ะก็เลยกลายเป็นว่าซูมิเนี่ยโดนเราย่างต่อหน้าเพื่อนๆเลยนะคะนั่นแหละค่ะคือฉากจบในวันพุธนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวปอจะมาเล่นพรุ่งนี้นะคะเป็นวันพฤหัสเลยแล้วกันนะคะคือปอจะไม่วนกลับไปเล่นใหม่แล้วค่ะมันหลายรอบแล้วทุกคนแล้วก็มอดมันบั๊กตลอดเวลาเลยนะคะคือปอคิดว่าวันพฤหัสอะทุกคนก็จะได้เห็นหน้าตาของคนที่มารังควานมินามิแล้วนะคะบอกเลยว่าเขาเป็นผู้ชายที่หล่อค่ะนะคะแต่ว่ามินามิเนี่ยไม่ชอบนะคะมาค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ต้องขออภัยที่ทุกคนไม่ได้เห็นฉากที่อยากเห็นนะคะเพราะว่าปอเล่นใหม่หลายรอบแล้วนะคะทุกคนก็ขออภัยด้วยนะคะวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายค่ะ
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน